สวัสดีค่ะ วันนี้มาสร้างแบบแขนเสื้อ แขนสั้นง่ายๆกันนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อฮาวาย แบบนี้ใช้ได้ทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายนะคะ แขนแบบนี้ทำได้ง่ายค่ะ เตรียมกระดาษนะคะ พับเป็นรูปสันทบ จะกำหนดจุดนะคะ รอบรักแร้ เอ่อ เราจะใช้ สี่สิบสาม เซนติเมตร คือถ้าเราทำแพทเทิร์นได้ สี่สิบสาม เซนติเมตร จะอยู่ราวๆไซส์ เอ็ม นะคะ เราก็ตีเส้นนะคะ จาก หนึ่งถึงสอง เท่ากับ สิบเจ็ด เซนติเมตร สองถึงสาม หนึ่งถึงสี่ คือความยาวของแขนเสื้อนะคะ ตีเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยค่ะ จากจุดที่สี่ถึงจุดที่หก เป็นริมแขนนะคะ เราวัดขึ้นไป หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ มาที่จุดที่สาม สองถึงห้า เท่ากับ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ กำหนดจุดไว้ที่จุดที่ห้า แล้วก็จากจุดที่หนึ่งถึงจุดที่ห้า ตีเส้นลงมาเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ หนึ่งถึงห้า เราแบ่งเป็นสามส่วน เป็นจุดที่แปดและจุดที่เก้านะคะ หนึ่งถึงเจ็ด เรากำหนดจุด สอง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จากจุดที่แปด เราตีขึ้นไป หนึ่ง เซนติเมตร เพื่อที่จะโค้งอะค่ะ จุดที่เก้า เราตีลงมาเข้าข้างในนะคะ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร แล้วก็โค้งค่ะ โค้งจากจุดที่เจ็ดค่ะ โค้งมาที่จุดที่แปด จุดที่เก้า โค้งสวยๆเลยค่ะ แล้วก็จากจุดที่สามนะคะ เราตีขึ้นไป สอง เซนติเมตร ตีเข้าข้างใน หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เป็นจุดที่สิบนะคะ เราก็ตีเส้นค่ะ แล้วก็ทำแบบ เอ่อ ไม่ ไม่ตีเป็นเส้นตรงนะคะ จากจุด หนึ่งจุดห้า นี้เราตีออกไปนิดหนึ่ง เพื่อที่ว่าเวลาเราพับเสื้อค่ะ มันจะได้มีเนื้อผ้าส่วนที่เหลือ เอ่อ แขนนี้นะคะ รอบรักแร้นี้ ถ้าต้องการเพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็น สี่สิบสี่ สี่สิบห้า หรือ สี่สิบหก เราก็เปลี่ยนจากจุดที่หนึ่งถึงจุดที่สอง อาจจะเป็น สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วแต่ความกว้างของรักแร้นะคะ จะเห็นได้ว่าแขนเสื้อแบบนี้ เอ่อ จะต่างจากแขนเสื้อที่ทำของผู้หญิงนะคะ มัน มันจะง่ายไม่ต้องบวกลบคูณงานเยอะ เป็นแพทเทิร์นแบบสำ- สำเร็จรูปไปเลยอะค่ะ เวลาเราจะเข้ากับตัวเสื้อเราก็ เอาแขนไป วางทาบๆดูนะคะว่าพอดีไหมถ้าไม่พอดีอาจจะ ทำให้มันพอดีอะค่ะอาจจะตัดออกสักนิดหน่อยในส่วนของ แขนเสื้อ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีดูง่ายนะคะ เราก็กลิ้งออกมา จะได้เป็น แขนเสื้อทั้งแขนนะคะมันจะได้ดู ง่ายขึ้น ถ้าเราต้องการให้ชิ้นหน้า เล็กกว่าชิ้นหลังนิดหนึ่งเราก็โค้งแต่งนิดๆนะคะแค่นิดเดียวค่ะให้รู้ว่าเป็นชิ้นหน้าเนี่ยค่ะจะได้ออกมา เป็นแบบนี้ถ้าเรากลิ้งออกมาเราก็กำหนดจุดหัวแขนไว้นะคะที่จุดสันทบเพื่อที่เวลาเอาไปเข้าตัวจะทำได้ง่ายขึ้นจะเห็นได้ว่าปลายแขนนี้จะโค้งนิดๆนะคะเวลาเราใส่เป็นเสื้อแล้วมันจะดูสวยอะค่ะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกทีนะคะ เพื่อที่ว่าเผื่อใครไม่เข้าใจหรือว่า เขียนมาถามก็ได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ